อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำดำ
แม่ แม่ แม่เป็นไงบ้างจ๊ะแม่
แม่บัว
แม่ ทูอยู่นี่แล้วแม่ ทูอยู่นี่แล้ว แม่ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้วแม่ทูอยู่นี่แล้ว อยู่นี่แล้วนะแม่
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และกราบเรียนท่านนายอำเภอครับวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเป็นงานประจำปีสืบสานศิลป์ถิ่นอัมพวา และนอกจากกิจกรรมความสนุกที่รายล้อมอยู่รอบงานแล้ววันนี้จะมีการประชันเพลงประกวดร้องเพลงระหว่างครูเพลงแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ผู้ที่นั่งอยู่บัลลังก์ใจของใครหลายๆคนครูไพวันแสงทองธรรม และมาพร้อมกับ นักร้องหนุ่มผู้มากความสามารถนักร้องเสียงวิหก สัญญาแสงอัมพวา พร้อมกันแล้วหรือยังครับขอเสียงหน่อยเร็ว ถ้าท่านพร้อมกันแล้วเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครูไพวันแสงทองธรรม
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จ่าหน้าซองถึงพี่สอซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังอ่อนส่งถึงพี่ชายเปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายพี่ซองซองนั้นเป็นของพี่ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร ตอบพี่หน่อยได้ไหมเจ้าเขียนถึงใครกันหนอชอบ
โอ้ย ใกล้เวลาแสดงแล้วไอ้ทุยยังไม่มาเอาไงดีวะ
ได้อ่านสำนวนจ้ารู้ไหมน้ำตาของพี่
ข้ามั่นใจ ว่ายังไงไอ้ทุยก็ต้องมาทัน
จะหล่นยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนทุกคนละไม่น่าหลายใจพี่แสนอะไรรีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืนหากแม้นจะมีชายอื่นก็อย่ามาฝืนบอกรักพี่ชายให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร
รอมันอีกนิดนะ
พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซองช้ำใจเพราะจดหมายผิดซอง ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสำหรับรอยยิ้มและเสียงปรบมือที่มอบให้ครูไพวันนะครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
ขอบคุณมากทุกกำลังใจเลยนะครับ
ยังไงแกทำยังไงนังหมื่น
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ทำยังไงเอี้ยง
โอ้ยอย่าอย่าถามผมเลยครับหน้า
ขอบคุณมากนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ สละเวลามาให้กำลังใจวันนี้ขอบคุณมากครับ
นะ
จะมาอะไร
ฉันใจจะขาดแล้วนะ ฝั่งเราไม่มีนักร้องขึ้น งานก็พังนายอำเภอก็เสียหน้าอนาคตพี่ทุยดับแน่เลยนะ
จบไปแล้วครับกับบทเพลงจดหมายผิดซอง
ขอให้ทุยมาทันขอให้ทุยมาทัน
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พบกับนักร้องท่านต่อไปสัญญาแสงอัมพวา
เรียกแล้วเรียก
ทุยแล้วครับ
ชื่อใช่ทำยังไงวะทำยังไงดีทำยังไงดีลูก
ไงดี
เออนั่นน่ะสิทำยังไง เรียกแล้วนะอุ้ยอุ้ยดนตรี
อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นออกมา
พี่ทุยไปไหนอะทำไมไม่ขึ้นไปร้องเพลง
ทุยเอาไงดีครับนะ
โอ้ยคิดสิคิดสิ
คิดคิดไม่ออก
อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำดำ